การใช้ canva ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการทำ canva แบบง่ายๆนะคะ ในคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในมือถือก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่าในมือถือฟังก์ชันจะไม่เยอะเท่าในคอมนะคะ ก่อนอื่นให้เราไปที่ Google นะคะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า canva นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปที่อันแรกได้เลยนะคะ ตัวนี้ กดเข้าไปที่อันแรกนะคะ มันจะมีคำว่าเริ่มทดลองใช้ฟรีนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่โปรใช้ฟรีก็ได้ หรือรับ canva ฟรีก็ได้นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะให้เราลงทะเบียนในลักษณะที่ว่าเชื่อมต่อกับ Facebook หรือว่าเป็นตัว Google นะคะ ก็เข้าไปที่ Google ได้เลยนะคะ ก็ลงทะเบียน พอดีอันนี้ทำไปแล้ว อันนี้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นลงทะเบียนผ่านอีเมลนะคะ เนี่ย สามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านอีเมลเราได้เลยเป็น จีเมล ดอท คอม นะคะ จากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้าหลักเราก็จะเห็นแบบนี้นะคะ หน้าหลักเนี่ยมันมีอะไรที่ให้เราเล่นเยอะมาก ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคลิป แต่ว่าไม่มีไอเดียว่าเราจะทำหัวคลิปยังไง อินโทรยังไง หรือว่าจะทำงานนำเสนอโปสเตอร์อะไรต่างๆได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะบอกคร่าวๆนะ ไม่ได้บอกแบบละเอียดนะคะ หน้าหลักนะคะ ก็มาดูที่แม่แบบนี้กดไปที่แม่แบบนะคะ มันจะมีทั้งโซเชียลมีเดียนะคะ เนี่ย ไอ จี Story ไอ จี Post Facebook Post เราอยากจะได้ทำแบบไหนนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราจะโพสต์ในนะคะ Facebook Post อย่างเงี้ย เราก็กดเข้าไปที่ Facebook Post ได้เลยค่ะ เมื่อกด Facebook Post ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เนี่ย เราสามารถเข้าไปเลือกนะคะ เช่นเราจะไปเลือก อ่ะ สมมุติว่าเราอยากได้แบบเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปเราได้นะคะ ใช้ตัวอักษรแบบนี้ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเลือกอันไหนดี เราเราลองเข้าไปดู เนี่ยมันมีตัวอย่างให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โปรก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันก็มีอันฟรีให้ใช้อยู่นะคะ เนี่ยเยอะเลย เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะะสมมุติว่าเราจะใช้อันนี้ เดี๋ยวขอเลือกกันนะ อ่ะเราสามารถที่จะค้นหาได้ด้วยนะ เช่นเราอยากจะได้ค้นหาแบบ เกี่ยวกับคำคม เราอยากจะใส่คำคมลงไปในรูปนะคะ เนี่ยคำคมใน Facebook Story หรือคำคม Story บน Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะสมมติคำคมใน Story บน Instagram ก็ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบ Story นะคะ เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะคะ ไปเปลี่ยนได้ เดี๋ยวจะยกแบบตัวอย่างแบบง่ายๆก่อน หน้าหลักเข้าไปที่หน้าหลักนะคะ เนี่ยให้เราไปเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน มีแม่แบบให้เลือกนะคะ ค่อนข้างเยอะ สมมุติว่าเราจะใช้เป็น Facebook Post อ่ะ เอาใหม่นะ ไปเป็น Facebook Post นะคะ เราสามารถไปเปลี่ยนรูปเราได้นะคะ เช่นตรงนี้ เดี๋ยวดูรูปสวยๆก่อนนะ หมด อันนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปเราก็ได้นะคะ ก็โหลดรูปเราลงไป เนี่ย อย่างนี้ มันขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าอันนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปนะคะ หน้านี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งไป กลับไปที่หน้าหลักนะคะ กลับไปที่หน้าหลักเพื่อที่จะ ทำใหม่ อันนี้คือ คืออันที่ทำไว้แล้วนะคะ อันที่ทำไว้แล้ว แบบนี้นะ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นหน้าเราได้นะคะ เนี่ย trust yourself and believe whatever happen don't give up แล้วตัวเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นรูปเราได้นะ เราก็ลบทิ้งไปเลยรูปผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วเราก็อัปโหลดรูปเราเข้าไปแทน เดี๋ยวกันนะ ใส่รูปเราเข้าไป จากนั้นก็ทำการขยายค่ะ กดไปที่อัปโหลดรูปนะ แล้วก็ทำการขยาย เห็นไหม ให้เต็มจอ ตรงนี้เราก็เอาขึ้นไป เดี๋ยวนะ เราทำการ ขยาย ขยายหน่อยมันเล็กไป อันนี้ก็ขยายหน่อย แล้วเราต้องขยายกรอบด้วย เพราะกรอบมัน เล็กไปนะคะ ขยายกรอบนี้ อาจจะเอาขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทำให้มันยาวนะคะ ก็เนี่ยใช้วิธีการปรับแต่งแบบนี้นะคะ อันนี้เอาอันนี้ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปข้างบน มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยง่ายๆในการทำอันนี้จะเป็นตัวอย่างการทำรูปนะคะ แบบง่ายๆสามารถที่จะ แก้ไขรูปภาพนะคะ กดไปที่รูปภาพแล้วก็แก้ไขรูปภาพ เปลี่ยนสีได้ต่างๆ แสงเงานะคะ ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยเลื่อนลงมามันก็จะมี สีให้เลือก ดูทั้งหมดนะคะ การถ่ายภาพ เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีได้นะคะ ให้มันดูคลาสสิก ต่างๆได้นะคะ แล้วสามารถใส่กรอบได้นะคะ ทุกครั้งที่เราจะ เนี่ยเรา เมื่อเราเลือกเรียบร้อยให้เรากดนะคะ เมื่อเราเลือก มีให้เลือกเยอะมากเลยนะ สี เอาแบบธรรมชาติ เมื่อเราเลือกแล้วให้กดนำไปใช้นะคะ อ่า กดนำไปใช้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราสามารถที่จะมาใส่ กรอบได้นะคะ นี่ เราก็เลือกดูทั้งหมดค่ะ คือมันมีกรอบต่างๆเนี่ย ให้เราใส่ได้ แต่ว่ากรอบพวกนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ วิธีการนะคะ กรอบพวกนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยสวยมาก เราสามารถไปเลือกเพิ่มได้นะคะ โดยการไปกดองค์ประกอบค่ะ กดไปที่องค์ประกอบเนี่ย มันมีให้เลือกหลายอย่างมาก เราอาจจะเลือก กรอบ แล้วเราก็เลือกเป็น กราฟิกนะคะ ก็ได้ เลือกเป็นภาพถ่ายก็ได้ เนี่ยกรอบพวกนี้ไม่เอานะคะ ก็เลือกเป็นกราฟิกก็แล้วกันนะคะ กรอบกราฟิกพวกนี้เราก็เลือก เราอยากจะใส่อะไรลงไป แต่ถ้าว่าคำว่ากรอบเนี่ยมันจะกว้าง มันจะมีทุกกรอบเลย เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ไปว่ากรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็จะขึ้นมาเฉพาะว่ากรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้ดูทั้งหมดก็ได้ นี่คือกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ขึ้นมาทั้งหมด เราก็มาหา ว่าเราอยากจะเอาอะไร ไอ้ตัวที่เป็นมงกุฎนี่ก็คือว่าถ้าไม่ได้สมัครโปรนะคะ ใช้ไม่ได้ เราก็ไปเลือกอันที่มันไม่เป็นโปรอ่ะ เนี่ยก็มีหลายอันอยู่ อาจจะใช้กรอบสีทองก็ได้นะคะ สมมติเราเลือกกรอบสีทองลงไป แล้วเราก็มาขยายให้เต็มจอค่ะ ประมาณนี้ อ่า นี่เราก็จะได้โพสต์ลงใน Facebook Instagram แบบสวยๆแล้วนะคะ แล้วจากนั้นให้เรามากดแชร์ค่ะ กดไปที่แชร์ แล้วก็กด ดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้ กดดาวน์โหลดให้เราเลือกเป็น JPEG นะคะ อันที่แนะนำเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นรูป พี เอ็น จี นะ ส่วนใหญ่ถ้าเราเอาลงเฟซก็จะเป็น JPEG นะคะ ก็กดเป็น JPEG เข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ อ่ะ มันก็จะกลายเป็น JPEG มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน กดตรงนี้แสดงโฟลเดอร์ มันก็คือจะไปอยู่ในอัลบั้มดาวน์โหลดรูปภาพนั่นเองนะคะ เข้าไปดูได้ นี่เห็นปะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ เนี่ยสวยแล้วก็ชัดมากเลยนะคะ ชัดมากเลยนะ สามารถเอาไปปริ้นแบบใส่กรอบรูปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการทำรูปใน Canva นะคะ ซึ่งดีมากๆแล้วทำง่ายมากนะคะ จากนั้นเรามาดูหน้าหลัก Canva กลับไปที่หน้าหลัก Canva ต่อนะคะ มาดูวิธีการทำงานนำเสนอนะคะ มันมีเยอะมากเลยทั้งงานนำเสนอทั้งโซเชียลมีเดียทั้งวิดีโอนะคะ คลิปนี้อาจจะบอกไม่ได้หมดนะ เดี๋ยวจะบอกแค่การทำรูปกับการทำงานนำเสนอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยมาดูเรื่องวิดีโอหรืออื่นๆ เพราะมันค่อนข้างเยอะมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะสามารถมาลงเรียนได้นะคะ จะเป็นแบบตัวต่อตัวหรือแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นงานนำเสนอต่างๆนะคะ ซึ่งเนี่ยมีเยอะนะคะ อันนี้สร้างพื้นที่ว่างเปล่าก็ได้ งานนำเสนอมีอะไรบ้าง กดเข้าไป มันจะมีแม่แบบให้เรา อันนี้จะเป็นพื้นที่เปล่าๆนะคะ เราสามารถกดเพิ่มหน้าได้นะคะ กดเพิ่มหน้าได้ เนี่ยเราจะมี แม่แบบแม่แบบก็คือว่า เนี่ยเราดูว่าเราอยากได้แบบไหนกดไปที่แม่แบบนะคะสมมติว่าเราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องการสอนเราก็ลองพิมพ์ไปก่อนนะ พิมพ์ไปก่อน การสอนพิมพ์ลองพิมพ์ภาษาไทยดูเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะคะ อันเนี้ย เราก็เข้าไปดู เข้าไปดูก่อน เข้าไปดูแล้วเราเลือกก็ได้นะคะ เราไม่เอาอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเราไม่เอา ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบนะคะ เราก็ลบออก นะ เข้าไปดู ถ้าเราไม่ชอบตัวการ์ตูนนี้นะคะ เนี่ย นี่คือตัวอย่างการทำ present นะถ้าทำให้เด็กๆดูก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่ชอบตัวการ์ตูนนะคะเปลี่ยนได้นะ เนี่ยเราลบทิ้งได้ delete ไปเลยแล้วเราก็ไปหาองค์ประกอบ เราก็พิมพ์คำว่าครูเข้าไป หรือ teacher นะคะ แต่เนี้ยเราก็จะได้แบบตัวการ์ตูนตัวใหม่ละ ไม่เอาตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคะเราเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้อันนี้เป็นเป็นโปรนะอันนี้เป็นโปรก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนได้ นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้โปรนะคะก็ใช้ไม่ได้หรือว่าถ้าเป็นอันทดลองอ่ะใช้ได้อันที่ทดลองใช้ได้อยู่นะคะ อันที่ไม่มีมงกุฎเนี่ย เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนเดี๋ยวดูซิมีตัวการ์ตูนที่น่ารักน่ารักไหม เมื่อกี้จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมเราไม่เอา มันเชยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโปรหมดเลยนะ ก็มีอันที่ไม่ไม่เป็นโปรอยู่ไม่กี่อันนะคะ เดี๋ยว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะไม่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 โปรก็ใช้ได้ตัวนี้ก็ใช้ได้อะถ้าอยากได้ครูผอมนะคะ ก็ประมาณนี้ได้หมดนะคะเนี่ย เราก็กลับไปที่แม่แบบเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะเลือก เพิ่มเป็นหน้าใหม่ได้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปแก้ตัวหนังสือเข้าไปกด ไปกดแก้ตัวหนังสือได้เลยนะคะกดแต่ละอันแก้ตัวหนังสือได้ถ้าเราจะเอาอันนี้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งไป กดลบทิ้งไปให้หมดนะคะ วิธีการลบนะลบไปตรงนี้เลย ลบไปตรงนี้นะคะลบทิ้งไป ลบทิ้ง ทำไมมันเยอะจัง ง่ายๆเราก็กลับไปนะคะ กลับไปหน้าหลัก กลับไปหน้าหลัก ไองานออกแบบล่าสุดอันเนี้ยเราก็ลบทิ้งไปเลย ถ้าเราไม่เอานะคะ ลบทิ้งไป แล้วเราสร้างใหม่ สร้างใหม่นะคะ งานนำเสนอกดเข้าไปที่งานนำเสนอค่ะ กดไปที่งานนำเสนออันแรก แล้วก็ไปเลือกแม่แบบนะคะ ทวนนะคะ เนี่ยมันจะมีหมดเลย แม่แบบแบบนี้อ่ะกดไปที่ดูทั้งหมดเห็นไหมมันก็จะมีขึ้นเนี่ย การนำเสนอ การวางแผน สมมติว่าเราจะเป็นแบบทางการเป็นการประชุมนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นอันนี้ มีแม่แบบให้ เลือกเป็นอันนี้ เนี่ยมันมีให้เลือก เราจะใช้อันนี้เราก็กดเพิ่ม เราก็เราก็กดเปลี่ยนรูปได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปเราหรือว่ารูปองค์กรอะไรก็ได้เข้าไปเปลี่ยนอะไรได้ และนี่ถ้าเราจะเพิ่มหน้าเราก็มาเลือกตรงนี้ได้ ถ้าเราไม่เอาสารบัญเราก็ไม่เอาสารบัญ เราอาจจะไปเพิ่มตรงอื่น เช่น เพิ่มตรงนี้ เพิ่มเป็นหน้าใหม่นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นเพิ่มเป็นหน้าใหม่ เนี่ย เข้าไปแก้ได้หมดเลย อันนี้ก็เหมือนกัน มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราเลือกได้ เนี่ย ถ้าเราไม่เอานะคะ ถ้าไม่ละเราไม่เอาอันนี้เราก็กดลบทิ้งไป ลบทิ้งไป ลบทิ้งไป แล้วเราก็ไปเลือกแม่แบบใหม่ มีแม่แบบให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครสอนหนังสือเนี่ย อันนี้ดีมากเลยนะ แต่ว่ามันเป็นโปรนะคะ เนี่ย มันเป็นโปร น่ารักน่ารักเลย เนี่ย เนี่ย แล้วเราเข้าไปแก้ได้นะคะ เข้าไปแก้เป็นภาษาไทยได้หมดเลย ก็คือกด กดไปปุ๊บ แล้วเราก็กดลบนะคะ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปใหม่เลย เป็นบทเรียนอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้นะคะ ลองเข้าไปทำดูนะคะ น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีง่ายๆตรงวิดีโอนะคะ เนี่ย อย่างโซเชียลมีเดีย มีอะไรวิดีโอนะคะ ทำโปสเตอร์ได้ ทำใบสมัครงานได้ ใบปลิวได้ ใบประกาศได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างโปสเตอร์ค่ะ เนี่ย มีตัวอย่างโปสเตอร์มากมาย สวยๆทั้งนั้นนะคะ กดเลือกได้ค่ะ สมมุติเรา เนี่ย ประกาศสุนัขหาย อย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะไม่เป็นสุนัขหายก็ได้ เป็นแบบพวก เปลี่ยนเป็นหัวข้ออื่นก็ได้ เช่นโปรโมชั่น อาบน้ำสุนัขอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าไปแก้ได้นะคะ ใบสมัครงานนะคะ มันจะมีฟอร์มให้เราเลยนะ ตัวเนี้ย เราเราขยายได้นะคะ ขยายให้มันใหญ่ได้ แล้วเราเข้าไปแก้ได้เลยนะ เข้าไปแก้ได้ว่าเราแบบเนี่ย เราทำแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรูปนะคะ เนี่ย เป็นใบสมัครงานนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือมาขยายให้มันเล็กลง ทักษะอะไรเงี้ย เนี่ย ใบสมัครงานสวยๆนะคะ มีเรซูเม่ด้วย นี่ แบบว่าเขามีแบบออกแบบให้เราเรียบร้อยเลยนะ นะคะ บางอันก็ใช้ฟรีนะ บางอันก็ไม่ต้องสมัครโปรก็ใช้ได้นะคะ แล้วเวลาที่เราอยากจะออกจากหน้านี้เราก็กลับไปที่หน้าหลักนะคะ กลับไปที่หน้าหลัก เนี่ย เราไปเลือกได้หมดเลย ทำนามบัตรเนี่ย มันมีนามบัตรด้วยนะ นี่ทำนามบัตรได้เลยนะคะ เราก็เข้าไปเลือกเนี่ย ดูแม่แบบเพิ่มเติมได้เนี่ย สร้างนามบัตร <coughs> นี่ ดูทั้งหมดนะคะ ดูเนี่ย นามบัตรต่างๆนะคะ ง่ายๆ ทำเองได้ ประมาณนี้นะ คลินิกครบวงจร อะไรก็ว่าใบหน้าหลัง ด้านหน้าอาจจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ มีอะไรอย่างนี้ ทำเป็นนามบัตรได้นะคะ แล้วก็กลับไปที่ การทำเนี่ย วิดีโอ วิดีโอมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นวิดีโอ Facebook วิดีโอมือถือ YouTube ทำได้หมดเลยนะคะ อืม แต่ว่ารายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เดี๋ยว อ่ะ สมมติว่าทำเป็นวิดีโอ YouTube อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำเป็น intro ได้นะคะ สมมติว่าเนี่ย เราอยากทำ intro แบบนี้ เข้าไปดู นี่คือเป็นวิดีโอนะคะที่เราเลือกได้ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือ อันนี้ไม่มีตัวหนังสือ หรือเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการนะคะ delete ไปก่อน เราก็ใส่อันนี้เข้าไป อันที่หนึ่ง เสร็จเราก็บวก ก่อนที่เราจะใส่เพิ่ม เราก็บวกอันนี้เข้าไป แล้วเราก็บวกให้มันเพิ่มหน้าก่อน เราถึงจะใส่อันนี้เข้าไปนะคะ จากนั้นกด play มันจะเป็นแบบนี้ โอ๊ย กด play นะคะ เรามาตรงนี้ เรามา เราแบ็กกลับมาตรงนี้นะคะ อันแรกกด play เข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลย อันนี้คือเป็น intro วิดีโอที่เราเอาไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะ ถ้าเราจะไม่เอาตัวหนังสือแบบนี้นะ เราก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไป หรือว่าไปตรงนี้แล้วก็ลบออก การใช้โซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตัวหนังสือเปลี่ยนได้นะ ถ้าเราไม่ชอบ ถ้าเราไม่ชอบตัวหนังสือนะคะ กดไป แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวหนังสือ สมมติอันนี้ แล้วเราเปลี่ยนสี เข้าไปเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะคะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ ปึ้ม อะไรก็ว่าไป แล้วเดี๋ยวเราลองมา play ดู นี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง intro วิดีโอ ซึ่งเราเอาไปใช้ในวิดีโอของเราได้นะคะ เนี่ย ก็คือสามารถที่จะ อันนี้เราก็ลบนะ อันนี้ต้องเปลี่ยนลบ ลบอันนี้ออก ลบออกแล้วก็ไป copy นะคะ ไป copy อันนี้มา คัดลอก แล้วเราก็ไปก๊อปไว้ที่อันนี้ แต่นี้เวลาเราจะ play เราก็ย้อน back กลับไป นี่มันก็จะได้เป็นวิดีโอ intro สวยๆ ซึ่งเราเอาไปใช้ในวิดีโอของเราได้นะคะ ถ้าเราตัดต่อเป็นเราก็เอาตัวนี้เข้าไปเสริมเป็น intro คลิปได้เลย วิธีการเซฟง่ายๆนะคะ ก็กดแชร์ แล้วก็ทำการเซฟนะคะ ดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นเป็นว่าวิดีโอ เอ็ม พี สี่ นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ นี่มันจะขึ้นดาวน์โหลด แล้วก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราในคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ทำในมือถือได้นะ อ่ะ กลับไปที่หน้าหลักนะคะ อันนี้เขาจะขึ้นแนะนำมานะคะ อ่ะ สมมุติเราจะทำเป็นวิดีโอ งั้นเราเลือกอันไหนก็ได้ จะเป็นวิดีโอ YouTube ก็ได้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะเป็นขึ้นวิดีโอ YouTube มาเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราจะใช้อันนี้ก็ได้ แต่เราเปลี่ยนได้ เราเปลี่ยนเป็นคำพูดของเราได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย เราไปใช้เป็น intro ของธุรกิจของเราได้เลยนะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่เอา เราก็ back กลับ ไม่เอานะคะ เราลองมาดูอันนี้ อันนี้มันใช้ทั้งหมดสี่หน้า เวลาใช้ทั้งหมดสี่หน้าก่อนที่เราจะเพิ่มหน้าอื่นลงไป เราก็ต้องเพิ่มหน้าไปก่อน เพิ่มหน้าไปทั้งหมดสี่หน้านะคะ จากนั้นเราก็มาเพิ่มทีละอัน เดี๋ยวก่อนนะ แบกกลับไป เราก็ต้องมาเพิ่มทีละอัน เวลาเราเพิ่มให้กดไปตรงนี้ เราก็เพิ่มไปทีละอัน กดเพิ่มไปทีละอันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเวลา play ก็ให้เอาลูกศรเลื่อนมาทางนี้ แล้วก็กด play อันนี้เราเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ของเราได้เลย ซึ่งโอเคมากๆ การใช้ Canva นะคะ มันมีอะไรเยอะมากนะคะ มีทั้งการทำโลโก้นะคะ มีการทั้งทำนามบัตรอะไรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ต้องลองเข้าไปเรียนรู้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอยากเรียนรู้แบบละเอียดก็สามารถที่จะส่งข้อความมาได้นะคะ จะเรียนเป็นตัวต่อตัว หรือจะเรียนอยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ หรือเรียนแบบซูมได้ได้หมดนะคะ หรืออยากจะสมัครโปรนะคะ เดี๋ยวให้กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเนี่ยลองเข้าไปทำได้นะคะ อันนี้ก็ก็คือทำเป็น present สำหรับไว้สอนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราที่จะทำ present ไว้สอนเนี่ย เราก็กดแชร์เข้าไป กดแชร์กดงานนำเสนอมันก็จะขึ้นมา มันอ่ะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกดเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจอได้เลยนะคะ อันนี้อัดหน้าจอมันอาจจะแบบอ่ะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจอได้เลยนะคะ ลูกเล่นอะไรต่างๆ อันนี้มันบันทึกหน้าจออยู่จอมันก็เลยแปลกๆนิดนึงนะคะ
กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อลองใช้งานแบบโปรได้เลยนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีค่ะ